กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดจังหวัดน่านเข้ายื่นหนังสือเรื่องขอความช่วยเหลือราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปักหลักปิดสำนักงานพาณิชย์จังหวัดน่าน จนกว่าจะรู้ผล เมื่อเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดน่านอำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดจังหวัดน่านโดยมีนายรัฐครุฑนาตัวแทนกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดกลุ่มเกษตรกร นายเล่าโองภัทรเคหา และนาง อิสราวนันท์ กันทารวมตัวชุมนุมกันที่บริเวณด้านหน้าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดน่านเพื่อติดตามการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปีการผลิต 2566 ถึง 2567 โดยมีประเด็นที่เสนอขอราคารับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ชนิดเม็ดความชื้น 30% ราคา 8 บาทต่อกิโลกรัม และความชื้น 14% ราคากิโลกรัมละ 11 บาท 50 สตางค์ถึง 12 บาท โดยก่อนหน้านี้ผู้ชุมนุมได้ยื่นหนังสือแจ้งขอรับความช่วยเหลือต่อผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเพื่อให้มีมาตรการช่วยเหลือแล้ว นายรัฐครุฑนาตัวแทนกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดกลุ่มเกษตรกรได้กล่าวว่าได้รับฟังคำชี้แจงถึงสถานการณ์ราคาข้าวโพดเรื่องการแจ้งผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำและทางภาคส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็ได้ร่วมหารือและนัดหมายให้มารับฟังคำชี้แจงเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2566 พร้อมกับยื่นหนังสือถึงผู้ว่าราชการจังหวัดน่านณศาลากลางจังหวัดน่านที่ผ่านมาเรื่องการแจ้งผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำและทางภาคส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้ร่วมหารือและนัดหมายให้มารับฟังคำชี้แจง วันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 ได้มารับฟังความคืบหน้าอีกครั้ง แต่ก็ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนดังนั้นทางกลุ่มเกษตรกรจึงได้มีมติ ไปประสานและขอคำชี้แจงกับพาณิชย์จังหวัด โดยมีนางสุเกวรินทร์เหล็กนาพยาพาณิชย์จังหวัดน่านพันตำรวจเอกชาตรีหทัยวัฒน์ผู้กำกับสภ.เมืองน่านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ารับฟังปัญหาและรับหนังสือคำร้องขอ ด้วยขณะนี้เป็นฤดูกาลของการเก็บเกี่ยวผลผลิตของเกษตรกร คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เริ่มเก็บเกี่ยวตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นมา และช่วงผลผลิตที่ออกมายังมีจำนวนมาก แต่ในทางกลับกัน ผลผลิตที่ออกมาในช่วงเวลาไม่ถึง1 เดือน ราคาผลผลิตนั้นตกต่ำมาก จนเป็นที่ผิดสังเกตสำหรับราคารับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในพื้นที่จังหวัดน่าน ความชื้น 14.5% ราคา 8 บาท 70 สตางค์ถึง 8 บาท 90 สตางค์ต่อกิโลกรัม ความชื้น 30% ราคา 6 บาท 20 สตางค์ถึง 6 บาท 40 สตางค์ต่อกิโลกรัม ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับคุณภาพผลผลิต ซึ่งเป็นราคาเกษตรกรไม่สามารถที่จะยอมรับได้ เนื่องจากต้นทุนการผลิตไม่คุ้มกับราคาที่จะจำหน่ายผลผลิต และที่ผ่านมาเกษตรกรต้องเจอกับปัญหาฝนทิ้งช่วง แมลงทำลายต้นอ่อน ทำให้เกิดความเสียหาย ทำให้ผลผลิตลดลง โดยนายรัฐครุฑนาตัวแทนกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดกลุ่มเกษตรกรได้ร้องขอเจรจาผ่านทางโทรศัพท์กับนายอุดมศรีสมส่ง รองอธิบดีกรมการค้าภายใน ขอให้เร่งพิจารณาดำเนินการให้ความช่วยเหลือและให้เดินทางมารับข้อร้องเรียนจากเกษตรกรโดยตรงที่จังหวัดน่าน โดยกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นยืนยันว่าจะปักหลักชุมนุมที่บริเวณหน้าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดน่าน จนฝ่าจะมีคำสั่งตอบเป็นที่น่าพอใจ
เปิดได้แล้วจะใช้ในภาพรวมทั้งประเทศที่เป็นเกษตรกรผู้ปลูกเนี่ยก็คือมันต้องผ่านคณะกรรมการนโยบายข้าวโพด ตอนนี้คณะกรรมการนโยบายข้าวโพดตอนนี้มันไม่มีอำนาจ เนี่ยคือจะมีได้ก็ต่อเมื่อพรุ่งนี้เนี่ยที่เอาเข้าครม.และครม.อนุมัติแต่งตั้งเขาให้มีอำนาจเพราะฉะนั้นไอ้ที่ยื่นไปทั้งหมดเนี่ยค่ะก็จะเข้าสู่กระบวนการของคณะกรรมการข้าวโพดมายืนยันการขอรับความช่วยเหลืออันเดิมคือราคาข้าวโพดอยู่ที่8 บาท 30% ที่8 บาทนะคะแล้วก็ 14.5 อยู่ที่12 บาทเดี๋ยวเราจะรีบทำแจ้งเข้าไปเลยวันนี้เข้าไปที่ เพราะว่าเราจะเอาไปตั้งรอไว้อีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้คือเรามารอคำตอบแล้วเรามาขอทราบคำตอบแต่ว่าทางกลุ่มก็ได้รับทราบแล้วว่าคณะกรรมการคปจคณะกรรมการข้าวโพดเนี่ยวันนี้เข้าครม.และจะมีผลก็จะขอให้ทางกรมการค้าภายในเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปผลักดันแล้วก็เร่งรัดการจัดประชุมเข้าคณะกรรมการข้าวโพดเพื่อพิจารณาเรื่องนี้ให้กับเกษตรกรจากจังหวัดไม่ว่าจะเป็นจังหวัดน่านเชียงใหม่เชียงใหม่เชียงรายได้ที่ยื่นขอในลักษณะเดียวกันคือ 30% ที่8 บาทนะคะ อันนี้คือเดี๋ยวเราจะรีบทำแล้วก็แจ้งเข้าไปเลยเดี๋ยวส่วนกลางรับทราบค่ะไม่ว่า ท่านจะแจ้งผ่านในช่องทางของทางจังหวัดนะคะหรือว่าทางโดยสภาเกษตรหรือว่าทางผ่านช่องทางทางท่านรัฐมนตรีเกษตรหรือว่าท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีเกษตรตรงนี้ทางส่วนกลางเนี่ยของแต่ละหน่วยคือรับทราบแล้ว ตรงนี้เขาก็เร่งดำเนินการที่จะทำให้ที่จะพิจารณานะคะที่จะพิจารณาให้นี้สืบเนื่องมาจากว่าตอนนี้คณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งนโยบายข้าวโพดแห่งชาติเนี่ย หมดวาระไปเมื่อวันที่ 31 ตุลาที่ผ่านมา แล้ววันพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะเอา คณะกรรมการชุดนี้เข้าที่ประชุมครม.ให้พิจารณาอนุมัติแต่งตั้งคณะกรรมการชุดนี้ขึ้นมาทำหน้าที่ โดยให้เขามีอำนาจในการที่จะทำแล้วก็ในการที่จะบริหารจัดการ ตามข้อเสนอที่มีเข้าไปค่ะ ซึ่งผู้ประกอบการในพื้นที่ของเราเนี่ยก็รับทราบกันอยู่แล้วเนาะว่าเขามีภาระในเรื่องของตอนนี้ที่เขาซื้อเก็บสต็อกไว้ แล้วก็ค่อยๆทยอยปล่อยออกไป เพราะว่าเขาค่อยๆทยอยปล่อยออกไปช่วงนี้เพราะว่าที่เขาซื้อไว้มันราคาสูง แล้วก็แนวโน้มของสถานการณ์ที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่มีการแจ้งกันว่าข้อมูลราคามันมีแนวโน้มที่มันไม่คุ้มกับต้นทุนที่เขามี เพราะฉะนั้นในส่วนของที่เราได้รับข้อมูลมาก็คือว่าเกษตรกรก็ทยอยเก็บเกี่ยวผลผลิตออกจำหน่ายเนาะเราก็เลยว่าถ้าอย่างนั้นก่อนที่คณะกรรมการนโยบายข้าวโพดเนี่ยค่ะจะได้พิจารณาในส่วนที่ ทุกจังหวัดแจ้งไปว่า8 บาท 30% แล้วก็12 บาทนะความชื้น 14.5 ค่ะ ก่อนที่ตรงนี้จะทำงาน เราก็ด้วยความห่วงใยไงคะ เราก็เลยว่าถ้างั้นก็ เพิ่มจุดหาผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามา
News24 ประสิทธิ์สองเมืองแก่นภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน